สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
กรมพัฒนาที่ดินนะคะได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกรค่ะในการลดละเลิกการเผาตอซังแล้วก็หันมาใช้วิธีในการไถกลบตอซังแทนนะคะเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินค่ะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันนะคะในช่วงของรักดินกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ ปัญหาการเผาตอซังฟางข้าว นับว่าเป็นปัญหาสำคัญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน ต้องเร่งให้ความรู้และความเข้าใจกับเกษตรกร เนื่องจากการกระทำดังกล่าว จะส่งผลให้สภาพดินเสื่อมโทรมและเกิดมลภาวะทางอากาศ นายแสวงจันทร์ขาบมณี เกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เป็นอีกคนหนึ่งที่หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว มีการเผาตอซังข้าวโพดมาตลอดระยะเวลา 20 ปี โดยในระยะหลังผลผลิตไม่ได้ตามต้องการ จึงคิดหาวิธีในการแก้ไขด้วยการใส่สารเคมีเพิ่มขึ้น แต่กลับต้องขาดทุนซ้ำซาก เนื่องจากการใช้สารเคมีนั้น มีต้นทุนการผลิตสูง แต่ผลผลิตไม่ได้เพิ่มขึ้น ซ้ำร้ายข้าวโพดยังมีลักษณะฝักไม่สมบูรณ์ ส่วนหนึ่งเกิดจากดินขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากการเผาตอซังข้าวโพด เมื่อทราบถึงปัญหาจึงได้ตัดสินใจเข้าไปที่สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี เพื่อขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่
เกิดปัญหาตรงที่ว่าดินแข็งนะครับ ต้นทุนการผลิตสูง นะครับ มันก็ ตรงนั้นนะครับทำให้มีกำไรอะครับ เป็นการโชคดีของผมมากกว่านะครับ เพราะว่าผมเป็น อาสาสมัครของพัฒนาที่ดินด้วยครับหมอดินอาสาครับประจำตำบลนะครับเขา เอาดินผมไปวิเคราะห์ครับ ก็พบว่ามันไม่มีแร่ธาตุเลยครับก็เลยมาแนะนำเรื่องการปลูกปอเทืองนะครับ
หลังจากนายแสวงได้ขอรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรีแล้ว ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้ใช้วิธีไถกลบดิน แทนการเผาตอซังข้าวโพด ซึ่งเกษตรกรสามารถทำเองได้ โดยมีค่าใช้จ่ายต่ำ ร่วมกับการใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตจากสารเร่งซูเปอร์พอด2ซึ่งข้อดีและผลของการหมักฟางในนาข้าวด้วยน้ำหมักชีวภาพ จะช่วยให้ตอซังอ่อนนิ่ม ย่อยสลายได้ง่ายขึ้น โดยน้ำหมักสารเร่งพอด2จะมีจุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุที่ช่วยคืนชีวิตในพื้นดินได้ทันที นอกจากนี้ยังแนะนำให้นายแสวงพักดินในไร่โดยการปลูกปอเทืองและไถกลบลงดิน เพื่อเป็นวิธีหนึ่งในการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินได้โดยตรง
สมัยก่อนนี้นะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยเกษตรกรจะมีการเผาฟาง เผาตอซังพืชนะคะ เพื่อให้ไถได้ง่ายขึ้น แล้วก็เพื่อเตรียมดินปลูกพืชครั้งต่อไป แต่ว่ากรมพัฒนาที่ดินก็มีการส่งเสริมมาเรื่อยๆค่ะประมาณ 10 กว่าปีแล้วที่เรามีการรณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรงดเผานะคะ หันมาไถกลบฟางแล้วก็ตอซังพืช โดยใช้น้ำหมักนะคะพด2นะคะ ช่วยในการไถกลบในช่วงนี้นะคะในเขตพื้นที่ไร่เนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกปอเทืองค่ะ แล้วก็รับซื้อเมล็ดพันธุ์คืนจากเกษตรกรค่ะ ถ้าเกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ ส่วนในรายที่ไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เนี่ยเราก็จะแนะนำให้ไถกลบช่วงที่ออกดอกค่ะ เพื่อบำรุงดิน
อ๋อปีแรกไม่ค่อยมีใครทดลองหรอกครับเพราะมีผมเจ้าเดียวที่ทดลองเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ก็เริ่มจาก มันจะดินมันก็จะร่วนซุยมาปีแรกนิดหน่อยนะครับพอมาปีที่2ก็ลดการใช้ปุ๋ยได้บ้างปีที่3ผมตอนนี้นะครับที่เห็นนะครับมาลดได้ประมาณ 50% เลยครับแต่ผลผลิตก็ยังดีขึ้นปลูกง่ายมากครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายสำหรับชาวไร่เลยครับ
กว่า 4 ปีแล้วที่นายแสวงได้ปรับเปลี่ยนจากการเผาตอซังข้าวโพดมาใช้วิธีไถกลบร่วมกับการปลูกปอเทือง ส่งผลให้ผลผลิตมีจำนวนมาก ซึ่งสวนทางกับต้นทุนการผลิตที่ลดลงกว่าเท่าตัว โดยในปีนี้สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี ได้ตั้งเป้าที่จะให้เกษตรกรลดการเผาตอซัง ร่วมกับการปลูกปอเทืองเพิ่มจากปี 2559 อีกจำนวน 10 แปลง พื้นที่รวมประมาณ 200 ไร่ ทางนี้กรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี มุ่งหวังว่าการลดการเผาตอซัง ร่วมกับการปลูกปอเทือง จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต สร้างรายได้เพิ่มขึ้น อันจะนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ อย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไป การไม่เผาตอซังและฟางข้าวเนี่ยนะคะก็เป็นการไม่สร้างมลภาวะที่เป็นพิษในอากาศด้วยและที่สำคัญไม่ทำลายอินทรีย์วัตถุนะคะที่อยู่ที่หน้าดิน
อืมค่ะ ใช่
ดินก็จะมีประโยชน์ แล้วก็ปลูกพืชได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนช่วงหน้าพาไปดูนะคะ เรื่องราวของวัชพืชในแม่น้ำลำคลองกันบ้าง
อืม
ผักตบชวาค่ะ วันนี้ไม่ไร้ค่าอีกต่อไป แต่ไม่ไร้ค่าเพราะเขาเอาไปทำอะไรช่วงหน้าจับกระแสเกษตรมีคำตอบค่ะ
ค่ะ